Hey! Come back! Come back! Oh, he ain't coming back.
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะคะนี่มาพบกับเกม Left 4 Dead 2 นะคะ
You can find
วันนี้มีโซมาโซโล่เดียวเลย โซโล่เดียวอีกแล้ว กด E เอาพยาบาลนะคะ ปืน มีปืนเดียวแฮะ ไม่มีปืนกล ปืนยาว ปืนอะไรเลย หรือไงเนี่ย ไม่มี โอเค นอกจากมีโซจะโซโล่เดี่ยวแล้วก็เพื่อนๆนี่ก็เป็นคอมนะคะ ให้คอมมาช่วยนะจ๊ะ โอเค ไปกันเลย มา เข้ามากันเลย มากัน โอเค อ้ายตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว สงสัยเปิดประตูไป ฮึบ โอ้ย เต็มเลย
Those don't look like Savannah I ever seen.
เต็ม เลย เอา เอ๊ะ กด เดี๋ยว กด แล้วนี่ยังไงวะ เล็ง มันเล็งปืนยังไงอะ มันเล็งปืนยังไงนี่ ไม่สนใจแล้วอ่ะ ยิง อุ้ย ยา โอ้ยโอ้โห มันวิ่งมาเนี่ย โอ้ อุ้ย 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 อู้ อู้ ไอตัววิ่งมาเว้ย โอ้โห อยากได้ปืนใหม่อ่ะ เฮ้ย ไม่มีปืนใหม่เลยเหรอ โอเค มาทางหูย อยู่ตรงประตู อยู่ตรงประตู เนี่ย แขนมันอยู่เนี่ย มันติดประตูเนี่ย ไปไม่ได้
Hey, watch
อู้ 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 ตัวอะไร ตัวอะไร
You do not want
อ๋อ นี่มัน ตายแล้ว ตายคาประตู ตายแบบ ไม่มีอะไรให้เก็บเลย ปืนเปิน อยากได้ปืนใหม่อ่ะ นี่น้ำเขียว
A jar is no place for bodily
เก็บได้อีกไหม เก็บได้อยู่ เก็บได้อยู่ โอเค อีเนี่ย โคตรเกลียดเลยอ่ะ ดูปล่อยอ้วกออกมา อีนี่ก็เกลียด อู้ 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 โอ้ย ตายเกลี้ยง อุ้ย อยู่ตรงประตูอีก อ้อ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันยิงยิง เอ้ย จุ่มประตูใช่นะ มันให้เก็บอะไร ระเบิด ระเบิดหรือเปล่านั่น เอ้ย ใครยิง ไม่ใช่ใครยิง ใครตบ อีอ้วนก็ไม่ยิงให้เลย นะ ตายซะ ไปปืน
Hey, some guns here.
มีแล้ว มีแล้ว ยิงกากบาล
This map, there aren't a whole lot of options.
ยิงกากบาล ดาบมันก็โอเคนะ แต่ว่ามิโซไม่ค่อยชอบอ่ะ ชอบปืนมากกว่า เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย กระตุก กระตุก มา ทางนี้ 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 โอ้ กระสุนจะหมดแล้ว
Battle bat here.
โอ้ ไม้เบสบอล อันนู้นอะไรอ่ะ ปืน มีแต่ปืนสั้นอ่ะ ให้พวกนั้นยิงไปก่อน เฮ้ย โอ้โห ตายแล้ว ตกใจหมดเลย โอเค นี่มันนึกว่าเป็นระเบิด โยโย่ โอ้ ไม่มีปืนเปิดอะไรเลย โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ออกนู่นไง ยังไม่ตายอีกเหรอ อู้ มาจากไหน โอ้ มาจากไหนนี่ โอเค เรามาทางไหน ทางไหนที่เรามา ทางไหนที่เรามา ทางนี้เหรอ ใช่เปล่า เออ ใช่ <laughs> ทางที่เรามานี่หว่า โอเค นี่ โอ้ ไม่โดด ยิง กะจะยิงหัว ให้แม่น อ้าว อะไรวะ โอ้ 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 อะไร อะไรจ๊ะ เป็นแม่อะ โอเค ไม่มีอะไรแล้ว ถอยหน่อย เปิดได้เปล่า เปิดได้ โอ้โห อยู่กันเป็นหมู่คณะ อุ้ย จุ่ม จุ่ม <laughs> มีจุ่มประตูมาด้วย ไม่โดนจ้ะ ตายเกลี้ยง ตายเกลี้ยง อุ๊ย อะไรอะ เลื่อย อุ้ย อุ้ย โอ้โห กระสุน ปืนไอ้เนี่ย กระสุนมัน โอ๊ย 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 เดี๋ยวสิ ปืนอันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่ง กระสุนมัน infinity นะคะ คือแบบไม่มีวันหมด นะ คือใช้ได้เรื่อยๆเลย เขียนเรื่อย ไม่เอาอ่ะ ถ้าทางจะหนัก นิดปืน เหล็ก
Weapons.
โอ้ย มีแต่ปืนแบบสั้นๆ อยากได้ยาวๆ อุ้ย ไอ้นั้นตัวอะไร อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้มันตัวอะไรไม่รู้อ่ะ นะ โอ้โห ไอ้นี่ก็มา อ่ะ อุ้ย มันวิ่งเร็วมากเลย พวกผีดิบอ่ะ ซอมบี้อ่ะ ดูดิ วิ่งซิกแซกอีกนะ โอ้โห โคตรฉลาด มึงจะฉลาดไปไหน จะไปทางไหนก่อนดีเนี่ย มาทางนี้ก่อนแล้วกัน เปิดไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ต้องไปทางนู้นแหละ ถูกแล้ว นะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย วิ่งมา มึง โอ้ย อะไรอะ เหมือนโดนตบอยู่ข้างหลัง โอ้โห มึงวิ่งมาราธอนกันหรือไงเนี่ย โอ้ <laughs> ตายเกลี้ยงจ้ะ ตายเกลี้ยง แล้วดูท่า แล้วดูท่า <laughs> เล่นกายกรรม ฉีกขา นะ อุ้ย โห ระเบิด เขียว อีเขียว อีอ้วก อีอ้วก มาอีกแล้ว อีอ้วก โอ้โห มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย อีอ้วก โอ้ย มา ตายจ้า โอ้ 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 เดี๋ยวกระสุนหมด เมื่อกี้เลย เอ้ย ทางนี้ นี่ อย่าหันไปไหนแล้ว เออ นั่นแหละ อุ้ย อุ้ย อีอ้วก โอ้ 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 ตายหมดยัง ตายหมดยัง อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาด่านนี้เคยเล่นทีนึงแล้ว แต่ว่า นานแล้วอะจำไม่ได้แล้วด้วย ว่าต้องออกทางไหน เอ้ย มันตายไหมเนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย อุ้ย อีคาน มึงขึ้นคานหรือไง โอ้โห ไฟไหม้ อือหือ วิ่งมาอีกแล้ว โอ้ย ลง ทางไหนแล้วเนี่ย แล้วโดนไฟได้ปะเนี่ย ไปได้ด้วย โอ้ อุ้ย
Zombies and hazmat.
อืม แต่ยังมี เฮ้ย โอ้ ไปทางนี้ดีกว่า มาทางนี้ดีกว่า โอ้ย ยิง ยิง เอ้ย เอ้ย ไม่น่าไปทางไฟเลย บ้า ให้เปลืองเลือดเปล่าๆ ไป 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 ตามมายัง โอ้โห ขึ้นไปทำไมข้างบน ขึ้นไปทำไมข้างบน โอ้โห อย่าวิ่งมา อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง วิ่ง วิ่ง ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ยิง เออ นั่นแหละ เก่งมาก เด็กๆ เก่งมาก อ้าย โอ้โอ้ อะไร โอ้โห อีนี่ เฉียวไปเฉียวมาทุกทีเลยเนี่ย อีอ้วน แล้วไปลงตรงไฟทำไมเนี่ย โอ้ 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 ไปยืนทำอะไรข้างบน ลงมา ลงมา อยากได้ปืนยาวอ่ะ มันไม่มีปืนยาวเลยอ่ะ รีโหลดอีก แหม แหม ลูกไง อุ้ย ไอ้นี่มันคืออะไร มันไม่ระเบิด มันไม่ระเบิด อุ้ย อะไรวะ อ๋อ thank you เราไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย ทางนี้ไหม มัน โอ้โห มันก็ลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่าง โอ้ ไฟไหม้ โอ้ เฮ้ย อ๋อ ไอ้นี่มัน นี่ไง ก็งงอยู่ว่าอะไรเลื้อยๆตรงหัวมันวะ โอ้ย อีอ้วก อีอ้วกมาอีกแล้ว อีอ้วก อีอ้วก ยิงหน่อย เออ กูติดอะไรเนี่ย โห มาอยู่หลังประตูเฉย ไอ้บ้า โอ้ย หายเขียวแล้ว โอเค มา หลบทำไม หลบทำไม อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ ไม่มีหัวเลย โอ้ ตาย ยิงก่อน มันปืนอะไรเนี่ย ก็เหมือนกัน จะเก็บมาเพื่อ <laughs> เปิดจ้า ชอบมากเลยยิงหัว แต่ อุ๊ย อะไร โอ้โห ว่า แม่ อ๋อ ยิงเพื่อนซะแล้ว เราไปทางไหนเนี่ย เอาตก อุ้ย มา โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตก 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 อะไรจ๊ะ อันนั้นคืออะไร นี่อะไรอ่ะ อุ้ย อือหือ มึงไวกันเหลือเกินนะ พุ่งมาทีเนี่ยสะดุ้ง ยืนร้องไห้เหรอ อยากยิงหัวอย่างเดียวอ่ะ แต่ว่า นี่ไงอ่ะ โคตรมันเลยยิงหัวอย่างเดียวอ่ะ ฮัลโหล อุ้ย อือหือ อุ้ย โอ้ มึงมาอย่างนี้อีกแล้วนะ บ้า ทางนู้นมาไม่ได้ เราก็ต้องอ้อมไป ใช่ไหม มันติดอีเนี่ย ติดไฟอ่ะ มัน เดี๋ยว อ้าว ตกตึกเฉย ตกตึกเฉย นะ อู้ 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 นี่มันวิ่งซิกแซก เนี่ยวิ่งซิกแซก อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย ยา ระเบิด ประตูนี้เปิดได้ป่ะ เปิดได้แต่ไม่มีอะไร แหม เปิดได้ทั้งทีก็น่าจะมีของให้เก็บบ้างนะ อุ้ย ประตูมันไอ้นี่ไปเลย อืม อืม
Reloading.
อู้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  ยังไม่ตายอีกจ้า อู้ โอ้ อีอ้วกมาจากตรงไหนเนี่ย โอ้ติดไฟอีก โอ้โห ติดทั้งอ้วก ติดทั้งไฟ อ๋อ อู้อู้อู้ อืม อ๋อ อืม อืม เดี๋ยว ไม่ถูก โอ้ เดี๋ยว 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 ไปไม่ถูกเลย จะช่วยเพื่อนหรือว่า อะไรเนี่ย อืม มา ช่วย อ่ะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย อ๋อ กำลังมา บ้า อ๋อ ยิง โอ้โห เต็ม เต็มจ้า เต็ม เต็ม
Here's a bottle of
โอ้ โอ้โห เดี๋ยว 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 โอ้ย เยอะทำไมนักหนา อุ้ย มึงวิ่งกันทุกตัวเลยหรือไงเนี่ย ยิงไม่ถูกเว้ย <chuckles> โอ้ย นี่ อี อุ้ย อื้อหือ อ๋อ มึงวิ่งมาแล้วก็โดดใส่เลย เป็นกบหรือไงเนี่ย เฮ้ย มึงจะเยอะไปไหน อีอ้วก มันอีอ้วก โอ้โห อื้อหือ มึงสาดไกลมาก มึงจะสาดไกลไปไหน จุ่มจ้าจุ่ม อืม อ้าว ทำไมมันถึงหยิบขวดยามาเองวะ
Wait.
อืม อ้าว ติด ติด อืม อืม ยิง หัว อืม ไหน ไปไหน มึงทำอะไร อืม ตาย
Reloading. Here we go.
มีแต่ปืนสั้นน่ะ ปืนยาวไม่มีเลยอ่ะ โอเค อุ้ย อู้ โอ้โห ออกประตูไปมึงเจอเลย เจอเลย มันควันไม่หายสักทีวะ นี่ไง โอ้ โอ้ มึงยังอุตส่าห์มาอีกแล้วโดนไฟเผาเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ติด เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เนี่ย
Here's a bottle.
ต้องออกไปข้างนอกหรือเปล่า ไม่ใช่ มาทางนี้ ทางนี้ นี่ ไม่โดนหัวเมื่อกี้ ไม่ อุ๊ย อะไรวะ เอ้า ไม่โดนหัวได้ไงวะ
Hey, I'm reloading.
ไม่โดนหัวได้ยังไง นี่ เอ้า เดี๋ยว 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 ทำไมมันออกประตูไม่ได้ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
Thank the Lord this one still works.
เอ อ อ่ะ ใคร ต้องกดลิฟต์เองด้วยนะ
Holy shit. This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
Shit, shit, shit. Hell are we gonna do?
Settle down, son. You're gonna be okay. What's your name?
Ellis. My name's Ellis.
อือหือ
Hey, name's Rochelle. You?
You did good out there, Rochelle.
โอ้โห ควันขโมงเลย ควันขโมงเลย โอ้ยมืดตื้อ มองแทบไม่ เห็น
Hit the button before this turns into a bad idea.
อ๋อ กดเองด้วย เอา เอื้อ อะไร นี่ไง เนี่ยแหละปืนที่โปรดปราน โอ้โห นี่นี่แหละ นี่แหละ โอ้โห เดี๋ยว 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 เอา แล้วตัวไปไหน อ๋อ เดี๋ยว อยู่ข้างใน อยู่ข้างในแป๊บ อยู่ข้างในแป๊บ เออ โอ้โห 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 มา มึง โอ้โห มาอะไรกันเยอะขนาดนั้น อ๋อ อุ๊ย มาพยาบาลให้เขาแล้ว thank you thank you เปิดกระสุนแป๊บ โอ้โห มองแทบไม่เห็นเลยอะ นี่ มองแทบไม่เห็นจ้า โอ้โห วิ่งมา ไม่กลัวไฟกันเลย ไม่กลัวไฟกันเลย โอ้ โอ้โห พัง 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 มึง โอ้ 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 อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย
Hey, good shoot.
อันนี้มันเป็นที่ปั๊มหัวใจนะคะ
Through this door.
โอเค โอ้โห มันมองแทบไม่เห็นเลย ทางออกอยู่ตรงไหน โอ้ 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 มึงยังกล้าเข้ามาอีกนะ นี่ โอเค
I'm a reload.
รีโหลด ยังไม่มีอะไรแล้ว โอเค ตามมา ตามมา ยืนทำอะไร หืม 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 อ๋อ โอ้ย ทางนี้กระตุก โอ้ย กระตุก นี่ไงทางออก โอ้ ยืนทำอะไร อ้าว ยิงไปแล้ว โอ้ย น้ำเขียว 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 กดไงวะ เดี๋ยว กด โอ้โห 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวจ้ะ เดี๋ยว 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 โอ้ย มาทำไมเยอะแยะ มาทำไมเยอะแยะ โอ้โห โอ้โห
Adrenaline shot here.
เก็บอะไรวะ เก็บอะไรอ่ะ โอ้ ซอมบี้มึงบุกเมือง อือหือ แหม ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย โอเค safe house มา เข้ามา เร็วๆ จะปิด
Everybody inside.
เข้ามาเร็วๆ นั่นแหละ อ๋อ
I'm thinking we could take on anything.
อุ้ย ยิงน้อยกว่าคอมอีกอะ เฮ้ย